สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ชมที่รักท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผม Notty สั่งกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับกันในเกม Monster Hunter World Iceborne กับซีรีส์ Monster Hunter Challenge อี พี ที่ ยี่สิบเก้า กันแล้วนะผมนะ มอนตัวต่อไปที่เราจะล่าสำหรับวันนี้ก็คือวาซาร์นั่นเองนะผมนะแต่เป็นวาซาร์แบบธรรมดานะที่ไม่ใช่ภาค Iceborne ที่เป็นวาซาร์ที่เป็นเชื้อราหรือตัวที่มันขึ้นรานะผมอันนี้เป็นตัวปกติเลยอ่ะ แล้วเป็นตัวที่ไม่ได้เข้าสู่ Master Rank อีกเช่นเคยเหมือนกับเนกิกันเต้เลยไปอยู่ด้วยกันเลยนะผมนะก็อยู่แล้วด้วยความว่าเป็นมอนมอนที่ไม่ได้เข้าสู่ Master Rank ก็ต้องปรับให้มันเก่งขึ้นตามที่เคยนะผมนะ แล้วก็อาวุธสำหรับวันนี้ที่ผมใช้ก็คือพอแมลงนั่นเองนะผมนะแต่เป็นพอแมลงสายธาตุนะผมนะประมาณนี้เลยอ่ะ ก็เป็นอาวุธของอาราทิออนนะอาวุธแรสิบสอง อ่าชุดก็จะเป็นชุดแรสิบเหมือนเดิมนะผมนะไม่เปลี่ยนแปลงนะผมแค่เปลี่ยน skill แค่ธาตุกับ skill กันพิษ อ่า skill กันพิษของวาซาร์มาหรือหมอกที่มันกัดกร่อนเราอะนะเออใครที่ไปตีวาซาร์อย่าลืมใส่ skill นี้ไปด้วยนะครับโอเคจบกันแค่นี้นะผมนะไป กินข้าวเรียบร้อยแมวไม่เอาไปโอเค เหมือนเดิมนะผมนะเช่นเคย โดยวาซาที่เราจะไปตีเนี่ยไม่ใช่วาซาม่วงนะแต่เป็นวาซาส้ม ซึ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเพราะว่าปกติผมจะตีกับมันโดยที่มี heal regen ด้วยก็คือไป augment ให้ให้อาวุธเรามันดูดเลือดได้ แต่เนี้ยผมก็เลยเอาผึ้งมาแทนไม่รู้ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้ไหม เออแมลงตัวเดิมเป๊ะเลยก็คือแมลงที่เรารู้จักคือผึ้งนั่นแหละ ผึ้งที่โดนถูกเปลี่ยนเป็นกระดูกไปแล้ว ดูดิจะรอดไหม เพราะว่าด้วยความว่าเป็นมันเป็นมอนระดับนี้มันก็ต้องตีแรงเป็นธรรมชาติแล้วเอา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  ทางนี้ถูกแล้วคือเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยไหม หิ่งห้อยนำทางไปเก็บรอยเท้าแต่ผมดันรู้ทางนี้เลยสิ ฮะเดี๋ยวก่อนนะผมมาผิดทางจริงใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ด้านบนโอเค นึกว่าด้านล่างเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นตรงที่วาซาจะมาบ่อยที่สุดและเป็นถิ่นของมันด้วยนะ ไม่เป็นไร ก็งงว่าเออทำไมหิ่งห้องทำไมถึงมุมกล้องมันถึงแบบหักแบบ ร้อยแปดสิบองศาแบบรวดเร็วเลย คุณเห็นสัญลักษณ์บอลไหมมันจะมีชี้หลอกชี้บอกว่ามันจะมีลูกศรชี้ว่าขึ้นกับลงนะผมนะถ้าลงเนี่ยแสดงว่ามันอยู่ประมาณแบบล่างๆเลยแต่ถ้าขึ้นบนเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสักประมาณแบบอยู่ด้านบนนั่นแหละเออ ล่างคือล่างบนก็คือบนตามลูกศรที่มันชี้ แล้วดูหมอกพิษที่แบบมันกัดอยู่ดิ อันนี้หมอกอีกแบบนะแต่สลับวาซาเนี่ยหมอกคนละคนละอันเลย วาซัดหันหน้าหน่อย หันหน้าหน่อย นั่นแหละ เออ ไป วาซาร์มอนซอมบี้แห่งเมืองลอตเทนเวลไม่ใช่เมืองดิแห่ง map ลอตเทนเวลนั่นเอง เฮ้ย เฮ้ย เอา โอเค แมลงกลับมาแล้วยังวะโอ้ลืมดึงแมลงกลับนะเนี่ย แต่ดีหน่อยที่ตัว Elder Dragon ตัวนี้ผมยอมรับว่ามันตีง่ายมากนะแต่แค่ความเก่งของมันก็คือพิษหรือหมอกตามตัวของมันนั่นแหละที่มันกัดกร่อนเลือดเราเรื่อยๆนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นมอนที่ช้ามากก็ว่าจะขยับเมื่อกี้เนี่ย เอาว่าจะขยับปีกหรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้โห แบบมันมันก็ซอมบี้อ่ะ มัน <laughs> ก็คือมอนซอมบี้ดีๆนี่เองอ่ะ โอเคขอเก็บเกรดหน่อย ว่าไงโอโดการอน จะมาตีวาซาร์ด้วยกันหรือเปล่า เฮ้ยเออเต็มเป้า เฮ้ย เฮ้ยอืมเนี่ยพอตีเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มกระจายหมอกแล้ว เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย น่ารำคาญเสียจริง โอเคเชิญตามสบายครับเดี๋ยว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 โอ้โห เกือบ แม่งเลือดจะไปครึ่งแล้ว อืม นี่ Elder Dragon ปะทะกับมอนทับมอนตามธรรมชาติหรือตามแมปนั่นเอง อุ๊ย อะไรวะเมื่อกี้นี้ เฮ้ย ไป เฮ้ยแม่ง โอ้โห สุดยอด ดีเลือดฉันไปแล้วเนี่ยแล้วกูก็เลแล้วผมก็เริ่มเอ้ยไม่ใช่เริ่มดิลืม <laughs> ลิ้นพัน ลืมเติมสต็อกยาแย่วให้ตายเถอะวันนี้มันอะไรกันแน่เนี่ย ที่ผมพลาดหลายรอบแล้วนะ ไป เฮ้ โอ้ยพื้นที่ไม่มีจะยืนนะ โอ้ อันนึง ผมดูไม่ออกจริงว่าตรงไหนมันคือหมอกตรงไหนมันคืออะไร โอ้โห เออไม่เป็นไร อย่างน้อยจะได้กลับมาเติมยาซะหน่อย เต็มคาราเบลเลยเมื่อกี้นี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไอ้นี่กันใหม่ได้ ขอเตรียมของแป๊บ ถือว่าได้กลับมาเติมยาซะบ้างนะผม แต่ตรงเนี้ยมันผมเริ่มติดปัญหาอย่างหนึ่งแล้วก็คือ ผมจะทำ damage ได้เต็มที่หรือเปล่าเนี่ยสิ เพราะว่าแค่มันแบบปล่อยหมอกพิษมานี่ผมก็แทบจะไอ้นี่อยู่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิป speedrun กันอยู่แล้วนะผมนะ เราเราทำ challenge เพื่อตีมอนนะผมนะการที่เราตายเพราะว่าเราก็เลือกเพราะว่าเป็นเพราะชุดด้วยแหละเพราะว่าชุดที่เลือกมาเราก็เลือกมาแบบว่าให้มันแบบ คืออ่อนต่อมอนให้ได้อะเออเพื่อไม่ให้การมันโกงจนเกินไป วิธีดีที่สุดนะคือมันควรจะพกคิวมาตลอดดีที่สุดเออ ตีให้มันชนะง่ายๆเลยก็คือพกฮิวมานั่นแหละ เฮ้ยอะ ฉันเริ่มจะ ตะบะแตกแล้วสิ เออเฮ้ย เฮ้ยเออ เฮ้ยเออ ไม่มีวันหรอกเว้ย เฮ้ยอืม เอ้า เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงว่าแล้วไป โอ้ อย่างนี้ยังจะเอาอยู่วะ ไป คนให้เต็มที่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปเฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เฮ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ย ปิด บังสายตา ขอยืมหมอกหน่อยแล้วกัน เฮ้ย เปิดแผลหน่อย เฮ้ย เออ ให้ตายเถอะเอ้ย แรง แรงลมกระเพื่อม เฮ้ย ขาไหนวะนี่ไม่ใช่อันนี้ โอ้ยแม่งยิ่งยิ่งตีมันออกอาการงี้ทีไรแม่งหมอกยิ่งเยอะดูดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่งโบโลน่าจะชัด บอกเลยว่า มันสู้กับมันนี่เปลืองยาเร็วกว่ามอนตัวอื่นกันอีกมอนตัวอื่นที่ผ่านมาซะอีกนะเนี่ย คือต้องขอโทษด้วยละกันนะผมเพราะว่ามันออก combo มากไม่ได้จริงๆเพราะว่าถ้าออก combo แบบเพลินๆไปนี่คือไม่ดูเลือดนี่ตายนะ เออเพราะว่าเราไม่ทำอาวุธ heal regen ไว้เพราะว่ามันเป็นข้อมันเป็นกฎข้อห้ามนะ เอ้ย สอง หนึ่ง เอ้ยยังยังเอายังไง เฮ้ย เฮ้ย เออไป อะไรเนี่ยอ๋อซากศพของเลเจน่าเราก็ว่าอะไร ไม่เคยเห็น เฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออ เต็มหัวฟาดเข้าให้ เฮ้ยเออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย บิน โอ้โห ยาฉุกเฉินชิปโพชั่น แบบกึบเดียว เฮ้ย เฮ้ย เป๊ะ เป๊ะ ฮึบ เฮ้ยเออ หนึ่ง สอง โอ้ เฮ้ย ไม่ให้นอนยาวๆหรอกนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สู้ไปไม่จะจำจะจำเบอร์ได้ไหมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เบอร์สามเบอร์สองที่ไหนเบอร์สองนี่โอ้โห กัดก่อนแบบระดับระดับพิกัด เออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออเออ เฮ้ยเฮ้ย เปลี่ยน ฮึบเออ เฮ้ย เฮ้ยเออ เปลี่ยน โอ้โห เฮ้ยเออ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  เฮ้ยเออฟรีฟรี กินยา โอ้โห ให้ให้ตายเถอะ หนึ่งสองสามสี่ เสร็จพอดีไม่โดนโอ้ยจ้ะ อืมละลายยาได้เต็มที่มาก หนึ่ง สอง สามเกาะหน้า จับโคก ไปหนึ่งทีเออ เปิดแผล เฮ้ย เชื่อ อีกที เฮ้ย เออ เก็บบัฟอันที่หนึ่ง อันที่สอง โอเคอันที่สองได้แล้ว เฮ้ย เออ หืม นี่ยาจะหมดยาจะหมดตัว แต่ก็ต้องขอบคุณโอโดการอนส่วนหนึ่งนะเพราะว่าแบบ damage บางส่วนก็มีจากโอโดการอนอยู่บ้างแหละอะ แต่แลกด้วยการตายหนึ่งทีนะเพราะว่าผมอันนี้ผมพลาดจริง มอนบางตัวที่ไม่ได้ตีนานๆที่ผมก็แบบลืมได้แต่ยอมรับยอมรับจริงว่าผมค่อนข้างสับเพร่าเลยเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย เออน้ำฟ้าฟ้าอย่าไปยืนนะเว้ย น้ำน้ำสีฟ้าฟ้านี่น้ำกรดเลยนะ ขอเลือดหน่อย เลือดฉุกเฉิน เฮ้ยคัสครอ เปิดแผล ฟรีๆหนึ่งที เฮ้ย เสาเสาเข็ม เฮ้ยเฮ้ย พ่นแบบพิเศษโอ้ไม่ใช่พิเศษแล้วอันนี้ ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่ นึกว่าจะพ่นแบบเป๋ไปเป๋มาแบบสะบัดไปมานะตรงๆอ่ะ เออ น้ำกรดนี่ไอ้น้ำกรดนี่อันตรายกว่าหมอกอีกด้วยซ้ำเนี่ยเพราะมันลดเลือดถึงตายเลยอันนี้ เฮ้ยเออเออ โอเคเรียบร้อยแล้วผม เออ ดีนะเนี่ยที่เอาอาวุธธาตุมาเล่น โอ้โห สุดยอดจริงๆเลือดดูเลือดผมซะก่อนดูขวดยาผมซะก่อน ขวดยาผมนี่คือแบบจากที่เตรียมเต็มสิบมานี่ก็ ไม่เคยกินเยอะขนาดนี้มาก่อน โอ้ โอเคนะผมนะก็จบไปแล้วนะผมนะสำหรับมอนตัวที่ยี่สิบเก้าของเรานะผมนะวาซาร์ส้มนั่นเองนะผมนะเอออยู่ได้เจอวาซาร์ในในไอบอลอีกแน่นอนนะผมนะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งก็สำหรับคลิปนี้นะผมนะก็ก่อนที่จะจากไปนะผมฝากกันกดไลค์แล้วกดติดตามไว้กันด้วยนะผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าไม่เป็นไรก็เป็นยอดวิวแทนก็ได้นะผมนะถ้าไม่อยากกดหรือไม่อยากกดติดตามก็เป็นยอดวิวแทนก็ได้แล้วก็มีความคิดเห็นมีความคิดเห็นกับคลิปนี้อย่างไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมนะ วันนี้อาจจะแบบทุลักทุเลหรือไม่ก็อาจจะแบบเล่นไม่ถูกใจใครบ้างก็ต้องขออภัยไปด้วยแล้วกันนะผมนะ เอออาจจะมีตายบ้างนะผมนะเพราะว่าคลิปก่อนๆเราก็มีเราก็มีตายกันบ้างกันอยู่แล้วนะผมนะ ก็ เหลือมอนแค่ไม่กี่ตัวและสำหรับภาค World นะผมนะก็เริ่มจะเข้าสู่ภาค Iceborne ใกล้เต็มที่ใกล้ที่สุดแล้วอ่าเหลือแค่เหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้วอ่า ก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกัน part หน้านะครับผมไว้เจอกันนะครับ